โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมมาเล่น map Blue Lock นั่นเอง โอ้โห สุดยอดสุดจัดไปเลยนี่ เจอกับอิซากิด้วย กำลังทำอะไรวะน่ะ ยืนมองจ้องอยู่เหรอ กับ ใครวะ ผมลืมชื่อแล้วทุกคน เขาก็กำลังนั่งกลุ้มอยู่เนี่ย โอเค ก็กดเลยดีกว่า ปึ๊บ มาแล้ว นี่เสื้อของพี่ไอซ์นะครับ ก็ ซื้อกันได้นะ 5 โลเอง ไปซื้อกันได้ โอเค ก็ผมจะใช้สไตล์อิซากินะครับผม ตอนนี้ก็ผมเล่นนากินั่นเอง ขอเปลี่ยนก่อนแล้วกัน อู้ใครก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้ยได้ราชา ขอเป็นอิซากิหน่อย ข้าน่ะ อยากเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่ง อ่าฮะ พูดถึงก็มา ในนี้ อ่ะ ขอเป็น อ่ะ <laughs> พูดถึงก็ได้เลย โอเค โอเค ผมก็ได้เป็นอิซากิโยอิจิ พร้อมไปเตะบอลกันดีกว่าทุกคน ไป let's go ไอ้น้อง หาบอล อุ้ย เริ่มกันได้เลย ไป ไอ้น้อง มานี่ ส่งมานี่ ฉันจะเตะเอง มานี่ซา เอ้า เอ้า คุณพี่ เอ้ย แย่แล้ว ไม่ให้แย่งหรอก ไม่ให้แย่ง เฮ้ย มีคนแย่งแล้ว มานี่ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เข้าไหม ไม่เข้าแฮะ ตรงนี้ต้องได้ อุ้ย ไม่ได้ อึ๊บ ยิง โก อิซากิโยอิจิ ฉันจะเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งให้ได้ เย้ เปิดถึงก็เข้าโกเลยไอ้น้อง จองแย่งหน่อยดิ โอ้โหเจ็บขา โอ้ การหลบนี่มัน โอ้ส่งสกไกลเลย <laughs> มาดิ เดี๋ยวไม่ยิงเราไม่ยิง โอ้โห ปั่น โค้งเลย ไม่นะ โถเอ้ย ฉันแพ้งั้นหรือนี่ มาเมื่อกี้ก็ 2-1 แล้วนะครับ โอ้โห โดนเร็วมาก อุ้ย การหลบนี่มันอะไรกัน โอ้ มีการส่งจากนั้นด้วย มานี่ ข้าไม่แย่งสะล็อก ชึบ โอ้ไม่นะ มันหลุดไปได้ อุ้ยรับได้แฮะโอ้โห ส่งมา เอา ผู้รักษาประตูไปยิงเอง เอามามามา <laughs> มานี่เลยมานี่เลย โอ้เหนื่อยแล้ว ไม่นั้นเราได้แค่ดูอะเอาง่ายๆอุ้ยส่งมาให้เรา ยิง ยิงยิง นี่แน่ข้าคืออิซากิโยอิจิไงล่ะมานี่เลยโยอ๋ออะไรวะน่ะ <laughs> มั่วแล้วมั่วมั่วมั่ว ไป ไปกันเถอะ ได้2ประตูโอ้ โอ้ยส่งไม่แม่นเลยว่ะไอ้หนุ่ม อุ้ย ลิ้น เรียบร้อยมาแล้ว โดนเสียบอุ้ย โดนผลักเรียบร้อย โห ปั่นไซก้อยปึ๊บ ไม่เข้าเฉยเลย เปิด อย่าเพิ่มความเร็ว ไหนโดนแน่ เออ ไม่ผ่านไปได้หรอกโอ้โหแย่แล้วโดนเข้าโอ้ยไม่เข้าผู้รักษาประตูเหนียว มาดิ เราจะเข้าให้ดู บอกแล้วเราจะเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่ง เฮ้ยทางนี้เหรอ เราหยิบก่อนอ้าวมันโดนแย่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนเขาส่งเอง เอาลูกพี่ <laughs> ยิงเบาจริงๆเลย โอ้ยเหนื่อย เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค ไปเลยยิงไปเลย ยิงเข้านะ โอเคเข้าแล้วฮะ โย เอา <laughs> โคตรตึงนะฮะ ไป let's go let's go อุ้ยลบอีกแล้ว แย่งได้อุ้ยแย่งไม่ได้แต่ผู้รักษาประตูเซฟไว้โอ้ โอ้แย่ละต้อง โดนแย่ง ต้องไป เอาเราส่ง มานี่เลย อุ้ยไก่อะเนี่ยเข้าแน่รอบนี้เข้า เรียบร้อยเข้า เรียบร้อยเข้าฮะ นี่ พี่ชายของลิน นี่โอ้โหท่าโคตรเท่ ไป เฮ้ย เอาเอ้ย <laughs> นั่นรอใครอ่ะ ส่งมา เอาละ ได้เวลายิงข้าจะเป็นอิซากิโยอิจิ ยา โก โยโวโวโอ้ย56นี่แหละ อันดับหนึ่งของโลกอิซากิจูอิจิยังไงล่ะเป็นไงทุกคน เก็บไป4ลูก โคตรตึง นี่เวล9แล้วนะครับ โอ้โห เยี่ยม จริงๆอยากเป็นสไตล์อื่นแต่ว่าขอเป็นอิซากิก่อนแล้วกัน แล้วก็ตาต่อไปเลยดีกว่า เดี๋ยวอยากเป็น ปีกซ้าย นะฮะแค่ เป็ดแบบเดียวแค่นั้นแบบเดียวพอ เอาเลย อิซากิต้องจัดการให้หมด ยาเบอร์83ไม่ทำไมไม่11 11วะ อุ้ย นี่ มาอย่างตึงนี่ โกโจมาไงเนี่ย มา ส่งมาเลยไอ้น้องส่งมาเอ้าโดนแย่งโกโจแย่ง โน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  ชึบ ชึบ เอ้าหลบได้อีก โอ้โห <laughs> ผู้รักษาประตูทำอะไรเองอะ ผู้รักษาประตูทำอะไร โอ้ไม่เซฟเลยเฮ้ยทำไมไม่เซฟ แย่มากเอาเพื่อนหาย เวรกรรม เพื่อนไปไหนหมด โดนต้องโดน โอ้เจ็บขาเลย เอาเพื่อนได้แล้วไป ไปเลยทีนี้ เพื่อนไปเลย ยิงไปเลยเดี๋ยว ข้างหลังให้เอง ไปเลย นั่นแหละไปยิงโดนยิงแน่โดนยิงแน่เรียบร้อยตีเสมอได้ นี่พี่ชายลินขอเท่ๆหน่อย นี่ เท่ๆเลยฮะ มาเสมอได้ เฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้โหเผลอยิงทำไมเนี่ยยิงให้ใครแย่แล้ว ต้อง ตามหลังก่อน เขาจะส่งแน่ๆนั่นไง โอ้ มันเด้งโอ้โห เอามาเอามาเอามา ไหนอยู่ไหนวะนู่น เอา ไป ไปเลยเพื่อน อุ้ย นากิมาแล้ว เดี๋ยวพี่ชายดินต้องใช้สไตล์พี่ชายดิ อุ้ยมาแล้วว่ะ นี่ แล้วก็ ยินดีที่ได้รู้จักญี่ปุ่นฉันคือนายงี้ เอ้า <laughs> ไม่เข้า <laughs> อีเลยวะน่ะต้าอย่างเท่แต่ไม่เข้า ตายซะโอ้โห หลบได้ ชิกซอชิกซอขอ หลบ โถย ไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยลืมไป มาส่งมาให้ฉัน มาเลย ไม่นะ มากบมันประกบ ยิงเลย เอา เอ้ย เข้าฮะเข้า โว้ โกยฉันคืออิซากิยังไงล่ะ มาก็ผมต้องลุยต้องช่วยละ ต้องช่วยละอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วอืบไม่ทัน ใครตื่นใครตื่น ผมเถอะผมเถอะ ไม่ได้ไม่ใช่เรา เริ่มกันเลยโอ้โห อุ้ย ขาหัก ไม่นะ ต้องแย่งให้ได้ก่อน อุ๊ไม่นะไม่นะเอ้ยมาเลย มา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  ส่งมาให้ฉันเลยส่งมาส่งมา โอ้โห ไม่ส่งมา โธ่ อุ้ยแย่งได้ละ อุ้ยยิงเลยเหรอโอ้โหรับได้ด้วย มาดิมา เอาตรงไหนอะเอาตรงไหน อุ้ยเดินเดินอย่างชิวเลย เอา อะไรวะน่ะ ลูกบอลช้ามากเลย วิได้แล้วได้เวลาแล้วได้โอ้โดนแย่งเรียบร้อยโดนยิง เอ้าไหนอ่ะไอ้ไร เอ้า <laughs> โดนแย่งเอ้า <laughs> ไอ้ไรนะ รับได้เฉย อุ้ย หลบเหรออ้าว อยู่ข้างบน ต้องหาคนส่ง ส่งมาเร็ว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  ส่งมา เฮ้ย ยิง ไปเลย เอ้าเรียบร้อยประตูเซฟไว้ก่อน ไอ้ มันจะหยิบ มันจะหยิบ ไม่ ไม่ เรียบร้อยเสมอ เสมอ ไม่โกโจ โกโจยิง เต้นเลย ทำไมเราเสียดายลูกเมื่อกี้เลยวะเนี่ย โธ่ไม่เข้าเฉย ส่งมา ส่งมาให้ข้ายิงเก่งนะเว้ยโอ้โหเซฟอย่างเหนียวเลยคนนี้ ต้องถอยก่อนถอยก่อน อ้าวส่งโคตรเบา มาดิมาดิ โอ้ได้พอดีเลยไป ส่งให้แล้วก็ได้ มา ฮึบฟัง โอ้ตายแล้ว ไม่เข้า ตายแล้วตายแล้วไม่เข้า เออเอ้ยความเร็วความเร็วแย่งเลยแย่งเออดีนะที่มีความเร็วไม่งั้นตุย มามามาส่งมาอีกรอบนึงอีกรอบนึง รอบนี้แหละ รอบนี้แหละมาเลย ฉันจะเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งเลยทีนี้ อุ้ย ได้ใช้แน่รอบนี้ รอบนี้ได้ใช้มาต้องโอ้ย เข้าประตูให้ได้ก่อน เอาอะไรวะเนี่ย เราอยากใช้ เอออ้าวเข้าซะแล้วเย่ ทีนี้ก็ชนะแล้ว นี่โคตรเท่ เรียบร้อยชนะไม่ได้แทบไม่ได้ใช้เลย แต่เราเป็นคนชนะอะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับก็เล่นแค่นี้แหละก็มารีวิว อิซากิแล้วกันคือการยิงของเขานี่คือแม่นยำมากๆแต่แค่การส่งเท่านั้นนะ เรื่องยิงก็ยิงได้แต่ว่าการส่งคืออาจจะแม่น มาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย